ป๊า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 หน้าลิงป๊าป๊า
มึงสิหน้าลิงไอเด็กเหี้ย ด่ากู เฮ้ย มึงหุบปากสักทีดิเฮ้ย ไปดูดิใกล้ๆเอง ไอเนี่ยตรงฟู้ดเก่าอ่ะแพนด้าฮัลโหลขึ้น ใครจะไปเป้ากูจะไปดูไอ้แบน
ไปไหน
ไปดูเขาตีกัน
ไปดิไปดิไปด้วย อุ้มบอกต้องไปดูว่าอุ้มบอกงานนำฟรีนะนี่
ฮะ เนี่ยตรงฟู้ดเก่าเนี่ยซ้ายมือเนี่ย
ใช่ต้องดูว่าอุ้มหรือเปล่าถ้าอุ้มก็งานนำฟรีครับ
โอเค นี่ซ้ายนี้เลย เมื่อกี้แกงอะไรโอ้โหนี่ไง ยังไม่คิดถึงอยู่แต่เขาไอเราไม่อยากจะเหงาเพราะความไม่ถึงเธอผ่านไลน์ ไอ้เหี้ยผ่านไม่ได้ใช่ไหมครับเนี่ยตำรวจผ่านได้ไหมครับ
เออจะไปสวนสนุกไปไม่ได้อีก
ฮัลโหลผ่านได้ไหม
ผ่านได้เลยพี่ผ่านตลอดครับ
โอ้ยสายหรือเปล่าต้องสายหรือเปล่า
เอาเราไปได้เลยพี่ผ่าไฟแดงพี่ชอบ
โอเคเอออ้าวไอ้เหี้ยนี่ เดี๋ยว
หมายถึงการจราจร
เดี๋ยว โทษครับโทษครับเหยียบใครขอโทษนะครับ ขอโทษอุ้ยหมอชื่ออะไรอ่ะ สวัสดีครับหมอชื่ออะไรหรอครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ครับ
ชื่อเมย์หรอ คุณหมอตั้งใจทำงานมากเลยเนี่ย
อ่ะนิดนึงครับ
เดี๋ยวเจอกันที่โรงพยาบาลนะครับ
เจอกันครับ
เตรียมเบอร์ไว้ด้วยนะ เตรียมเบอร์ไว้ด้วยเข้าใจไหมพอไปถึงมันจะได้ให้พอดีเลยไง เข้าใจมุ้ย งะ โอ้ย กูโดนอะไรอ่ะ
ขับรถให้เขาไปโรงพยาบาลนะ
กูโดนอะไรอ่ะ กูโดนอะไรอ่ะ
ใคร
ใครกลัว ไอ้เหี้ยเราขึ้นรถไม่ได้แน่เลยอ๋อขึ้นได้
ไม่ทันเราไม่ทัน
หมอเมย์ครับ หมอเมย์เดี๋ยวโอ้ยเตรียมเบอร์ไว้ที่โรงพยาบาลนะครับเดี๋ยวผมไปขอนะ
ครับ
ครับบ๊ายบายครับ
ครับด้วยเหรอ
น่ารักสุดๆงะ ฮี คนลุก ไปโรงพยาบาลไหมเนี่ย
ไปไหนอ่ะไปโรงพยาบาลเลยเหรอ
เอาเฮียนัดหมอไว้
โอเค เอาดิ
น้องเสียงอย่างงี้ไม่เอาได้ไงอ่ะ มันก็จอดดูกูเหมือนกัน อุ้ย ใช่ปะเนี่ย อุ้ยนี่มีอีกเซตนึง สัตว์ นึกว่าชุดพราง ขอโทษทีได้ยินเหรอ โทษทีโทษครับโทษครับ ขอโทษโทษครับ โทษครับโทษครับ มาได้เล่นแล้วนี่ มันเลยมันเลย
เล่นโดนเล่นมากกว่าพี่โดนเล่นมากกว่า
17-31
เอ้ยถือว่าเป็นประสบการณ์ไงเอาประสบการณ์ไง
ใช่ใช่ใช่
ดีกว่าฟาร์มอย่างเดียว
ชื่อไม่ชื่อ
มันเลยเขาอะ
เฮ้ยแต่ก็ดีนะรถเหมือนกับก็เหมือนกับตัดเงินประมูลแหละ
ได้ใช้รถแล้วรอบเนี้ย
เนี่ยเหมือนตัดเงินประมูลเนาะ
ประมูลนะ
ก็ตัดเงินประมูลแหละ
แต่เขา
ไงใช่
ตัด
เราแต่ตัดเราก็ไม่ได้ประมูล
สวัสดีครับ
ประมูลอยู่แล้วเราไม่ซีเรียสไหน
ชื่ออะไรครับ
ใส่รองเท้าหน่อยครับ
คุณก็ใส่เหมือนกัน อ่ะคุณชื่ออะไร
อยากล่าสัตว์แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยกูเบื่อตีแล้ว
ยาคิ้วค่ะ
ความเกาะ
ไม่หายอ่ะ
ไม่หายเหมือนกันครับ
เอาทำไงอ่ะ
เป็นยักษ์เหรอ
คุณพี่ไม่แน่ใจว่ะ
ไม่เป็น
อะไรนะต่อเหรอไม่เหลือเลยไม่มีใส่ด้วย
อ๋อหายแล้วหายแล้วหายแล้ว
ขายต่อตัวละ10,000ครับเอาไหมมีครับมีสดด้วยไม่ต้องครับ
มีสดด้วย
ครับ
พี่มีกี่ตัว
เอาไหมครับมี4ตัวครับ4ตัวครับ
เอาครับเอามาเลย
โอ้40,000ครับ
คนละหมื่นนะแม่
ใช่ใช่ใช่ตัวละ10,000ครับ
เอาพี่เอา
พี่กระเป๋าไปแล้ว
528ครับ
พี่เกียร์ขายไหมผู้แดงในตัวไหมครับ
อ๋อเอาไปเลยครับ
ผมไปแล้ว
โอ้ยอันนั้น10,000 20,000 30,000แล้วครับ
อีก10,000แล้วไว้ใครจะเอา
ผมเป่า25
ผมกระเป๋าเบอร์
อันนี้เพิ่ง30,000ครับเพิ่ง30,000
โอ้เนี่ยกอดตัวละหมื่นซื้อไปก่อนก็ได้ไปเล่นนะเพื่อน
ซื้อให้กูโทรศัพท์ไม่มี
โอ้โหตังค์
เอาไงจะได้กิฟทีเดียวเหลือเอา3ตัว
เลขอะไรพี่
528ครับ528
ตั้งอยู่ไหนอ่ะ
โอเค นั่นมัน1,000ไอ้ฟัดโกงกูปะเนี่ย ไอ้เหี้ยโกงแล้วโกงแล้วงี้โกงแล้วไอ้แบนกูโดนเบี้ยวอ่ะไอ้น้อง
เลขอะไรนะพี่เลขอะไรพี่
528ครับ528 528
ไม่แพ้ไม่แพ้
สวัสดีครับยักษ์คิ้ว
คุณพี่คะ
เลขอะไรครับเลขอะไรครับ
2 6พี่
เลขอะไรนะ
ให้
4 5
137 ให้137ก็ได้พี่เดี๋ยว
137นะ
ใช่ใช่ใช่ครับพี่
เอาอีกไหมมีอีก100ตัวอยู่ในตู้อีก100ตัวอยู่ในตู้
ขอออกหน่อยฮะ
เดี๋ยวติดต่อไปค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
295
ชื่อตะบานครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีฮะอันนี้จะไปไหน
มานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิ
จะไปส่งเจ๊เจ๊ครับ
อ๋อโอเคครับไว้เจอกันนะฮะยาคิว
เจอกันครับ
เจ๊ผู้ชายใหม่เจ๊เหรอ
เดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยว
ยังไม่รู้จักชื่อเขาเลย
ฮะ
โอนไป5 ตัวพี่
อ๋อเดี๋ยวไปเอาให้เดี๋ยวไปเอาให้เฮ้ยไอแวนขึ้นรถน้อง ให้หยิบมากี่ตัวให้หยิบมากี่ตัวถามแค่นี้
ลาดเขียวครับลาดเขียวส่งลาดเขียวได้ไหมครับ
ไม่อ๋อเดี๋ยวเจอลาดเขียวเหรอแล้วมึงไม่โดนไม่ระหว่างนั้นไม่โดนเหรอ
ก็ไม่รู้ฮะ
พี่ก็เอาปล้นแล้วก็ใส่
ก็บอกอะไร
อ่ะโอเคโอเค
52
ไอ้น้องหนทางรวยเฮียตัวละหมื่นในแวน
ใช่หรอ
เออ
อะไรตัวละหมื่นงง
เกาะ
ทำไมอ่ะ
เขาซื้อตัวละหมื่น
เขาซื้อเราเหรอ
เขาซื้อกูเนี่ย4 ตัวเนี่ย ผมมาเสิร์ฟแล้วครับมาเสิร์ฟแล้วครับ มาเสิร์ฟแล้วครับมาเสิร์ฟแล้วครับ
ฮัลโหลฮัลโหลใครสั่งก่อนไว้
ไอ้ดำไอ้ดำ
มี12 ตัวในตัวนะครับ มี12 ตัว
ใครเอากรอบบ้างซื้อก่อน
เอาก่อน
ไม่ผมไม่มีตังค์ผมไม่มีตังค์
เลขอะไรเลขอะไรคนที่
ผมไปกดก่อน
295พี่
295นะ นี่ครับนี่ครับ
นี่ไม่ซื้อเพิ่มไง
ไม่ซื้อแล้ว
มีกี่ตัวแล้ว
มีตัวเดียว
ให้ติปแล้ว
ไอ้เอาอีกตัวครับพี่เลขกระเป๋าอะไร
เดี๋ยวค่อยติดต่อใหม่
528ครับ
พี่เกียร์กระเป๋าอะไรนะ
528ครับ
พี่เกียร์พี่
1เพิ่ม1เพิ่ม2
เดี๋ยวลูกๆเงียบก่อน ลูกๆเงียบก่อน
2 ตัว
คุณเกียร์คะเรารู้จักลูกคุณแล้วอ่ะไหนคุณ สวัสดีลูกๆหน่อยสิ ที่รักคะ ที่รักเนี่ยลูกๆทั้งนั้นเลยนะคะที่รัก
โอ้ยเฮียมึงไปสิ อีนางงูพิษ
สวัสดีค่ะ
แม่
ป๊าป๊า
โอ้ยเฮียกูมีเกาะเรียกพ่อกูเลยนะ ไอสัตว์ฮัลโหลมึงเรียกอะไร
2 218ครับพี่218
ไอสัตว์กูรีบไปแล้วไอเฮียมึงไปแบ่งกัน กูให้ไป2 อันแล้วกูให้ไป2 อันแล้วไปแล้วไอเฮีย
ขายไป
มีพ่อ5 นาทีกูกำพร้าอีกแล้ว
โธ่ไอ้เฮียใครพ่อมึงไปซะ ไอ้เฮียอยู่ดีเรียกกูพ่อไอ้แม่เย็ด หนทางรวยหนทางรวย ก็เฮียละกูชนจริงเหรอสาบานว่าชน
ไปแบงค์เปล่า
อะไรนะโอ้โหเมื่อกี้กูไป กูไปซื้อกูไปขายเกาะฮิโรชิโคตรรวย
ขายเกาะ
เออตัวละหมื่น เฮ้ยเขายิงกันอีกแล้ว จับเลยครับจับเลยครับตำรวจจับเลยครับ จับเลยครับ ตำรวจพวกทะเลาะวิวาทจับเลยครับ เฮ้ยเด็กช่างตีกันตำรวจลุยจับให้หมด โอ้สวัสดีครับตำรวจ อันนี้ใครเนี่ย ไอ้เฮียอึบนี่วะแม่งเฮ้ย ไปเป็นตำรวจตอนไหนเนี่ย
เป็นมาได้เกือบอาทิตย์แล้วครับ
โอ้ เอาเกาะไหมครับขายเกาะนะครับเอาไหมเอ่ยขายเกาะครับมีเกาะให้ขายนะฮะ สนใจไหมครับเกาะครับ ฮัลโหลครับ มีเกาะครับมีเกาะเอาเกาะไหมฮะ หมอพิมพ์
ไปโรงพยาบาลนะครับไปโรงพยาบาลนะครับ
ไม่ใช่หมอเมย์ หมอเมย์มาอีกแล้วเมื่อกี้ผมไปโรงพยาบาลไม่เจอคุณหมอครับ แล้วเมื่อไหร่เราจะได้เจอกันโอ้โหคุณเมย์เมื่อไหร่จะว่างครับเนี่ย
คนหลายใจ
หมอครับ เมื่อไหร่จะว่างเตรียมเบอร์ไว้ยังหมอเตรียมเบอร์ไว้ยังเตรียมเบอร์ไว้ยังเตรียมเบอร์ไว้ยัง เฮียเรียกผิดเรียกชื่อพิมพ์พ่อมึงเย็ดแม่ คุยเหอะ กูไปจำมาจากไหนเนี่ย ไอ้แม่เย็ดพิมพ์พลอย นี่มาแล้วครับหมอผมมาแล้ว ขายเกาะเอาไหมครับขายเกาะเอาไหมฮะ
พี่ขายตัวละเท่าไหร่อ่ะพี่เกียร์
12,000ครับ12,000เกาะ12,000ครับ โอ้ยทุนก็10,000แล้ว เขาเรียกค่าทำ2,000น่ะ มึงใครเนี่ย ไม่ใช่อ่ะมึงใครไม่รู้12,000ครับ12,000เอาเกาะไหมครับขายเกาะครับ เอาเกาะไหมฮะ เกาะครับเกาะมี10ตัวครับในตัวมี10ตัวครับ
ใครซื้อเกาะไหมเพื่อน
12,000ครับ12,000ครับ
ฟรี3 2 4
พี่เกียร์บอกว่า10ตัว12,000
ไม่ครับมี10ตัวครับ12,000ตัวละ12,000ครับ มีใครเอาเกาะไหมฮะ อุดหนุนไหมฮะ ไม่มีใครมาขายงี้นะ รับรองเกาะดีฮะเกาะดีฮะโอนได้ฮะโอนได้ฮะ
มีอยู่ในตู้อ่ะ
รถพี่กิงพาวได้
ต้องไปทำอ่ะ
รถพาว
โอ้โห
ยังไม่มี
งั้นไปขายนี่ดีกว่าน็อตบอกจะซื้อเยอะอยู่เดี๋ยวมัน ผมไปขายน็อตละข้างในอะไปละ
มันไม่มี
ไปไหนแล้ววะเนี่ย
เจลลี่เจลลี่
เม
ครับ
ไหนอะเตรียมเบอร์ไว้ยังอะ
ตอนนี้เคสเยอะมากเมย์ขอทำงานก่อน
ไม่แล้วไม่ให้เบอร์ไว้ก่อนเหรอจะได้คุยโทรศัพท์ไง
โอ้โหเอาไว้วันหน้าได้ไหมครับ
อ๋อคือไม่ได้แล้วใช่ไหม
ใช่
โอ้คือไม่อยากให้ก็บอก
ไม่ใช่ครับขอทำงานก่อนนะครับ
อีกนานไหม
โอ้ไม่รู้เหมือนกันครับเคสเป็นล้านเลยครับ
โอเคครับ
ครับ เพื่อนที่ไปเอารถกลับมายังอ่ะ
ใครไปเอารถอ่ะ
หมดแล้วครบแล้ว
ยังไม่มีใช่ไหมโอเคเดี๋ยวรอช่างก่อนทำไมช่างไม่มา
โอ้โห
โอ้นี่ไง โอ้นี่ไงเกาะไหมครับเกาะไหมครับ เกาะไหมครับมีใครเอาเกาะไหมฮะ
ตัวเท่าไหร่ครับ
ตัว12,000ฮะ โอ้โหทุน10,000แล้วฮะ มีค่าทำฮะ
พี่เอ็กซ์เข้าไปเลยโรงพยาบาลพี่เอ็กซ์เข้าไปในโรงพยาบาล
เกาะไหมครับมีใครเอาเกาะไหมฮะ
ตัวไม่กี่ตัว
พี่เอาเมื่อกี้พี่ไปไหน
โอ้โหบันไลละตัวนี้จะเอาบันไลกูละกูไปละไม่ขายแล้วครับไม่ขายแล้วครับไม่ขายแล้วครับ กูไม่ขายละ
อ๋อ เดี๋ยวคุณซ่อมก่อนเลยเดี๋ยวเรารอเอากล่องด้วย
เนี่ยซ่อมครับซ่อมเลยครับ ซ่อมเลยครับช่างโอเคครับเก็บตังค์เสื้อแดงครับ
ครับ
มันแพ้มาครับทำเสียตังค์
พี่แทงผมไปด้วยเหรอ
กูแทงโอเวอร์
พี่บอกทำผมเสียตังค์พี่บอกทำพี่เสียตังค์
ทำคนอื่นเสียตังค์ก็กูบอกแล้ว
ทำคนอื่นเสียตังค์
กูบอกแล้วว่ายังไงก็เนี่ยกูแทงถูกหมดเลยเนี่ย นี่โอ บันละ โอเวอร์ ผิดแค่ออรอนี่หว่า โอเวอร์
แตกปะเนี่ย
นากา
นิ่งกันหมดเลยอ่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ครับแตก รอแล้วพี่
ฮัลโหลค้างป่ะค้างป่ะเมืองน่าจะแตกครับ
แล้วเมื่อกี้เขาเพิ่งอุ้มกันด้วยอ่ะ
ไม่น่าเหลือครับ
เขาเพิ่งอุ้มกันเมื่อกี้เลยอ่ะ
ครับแล้วรถกูเพิ่งเผาครับ
ป้า
หุบปากไอ้ลูกเหี้ย
ป้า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 หน้าลิงป้า
มึงสิหน้าลิงไอ้เด็กเหี้ย ด่ากู เฮ้ย มึงหุบปากสักทีดิเฮ้ย